สวัสดีค่ะ นางสาวอาทิตยา รวยทรัพย์ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ วันนี้ก็จะมาหากระแส ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ด้วยวิธีของ KVL และ KCL ค่ะ ก็จากรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวจ่าย แล้วก็จะกระแสจะไหลมาทางนี้ อันนี้คือลูปที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้ลูปที่สองค่ะ อันนี้ลูปที่สาม ก็จะมาเขียนลูปที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็จะเป็น ไอ หนึ่ง คูณกับ สอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง คูณ ห้า บวกกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม คูณ หนึ่ง ลบ สิบ อันนี้ก็จะเป็นลูปที่หนึ่ง ก็จะมาหาค่าคูณเข้าไปนะคะ จะเป็นแบบนี้ ไอ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ แปด แล้วก็ ไอ สอง จะเท่ากับ ลบหกนะคะ ลบหก ไอ สอง แล้วก็บวกกับ ไอ สาม ย้ายสิบ อันนี้จะเป็นสมการของลูปที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นลูปที่สอง ลูปที่สองก็คืออันนี้ ก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วก็มานี่ ไอ สอง เท่ากับ หนึ่ง เค โอห์ม แล้วก็ สาม เค โอห์ม บวกกันเป็น สี่ บวก ไอ สาม ไอ สาม จะเท่ากับ แปด นะคะ แล้วก็ ทางนี้พอมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาทางนี้ แต่ว่าทางนี้คือสวนทางกันก็จะเป็นลบ ลบกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง คูณห้า ก็เหมือนเดิมค่ะ ไอ หนึ่ง จะเท่ากับ ลบห้า ลบห้า ไอ หนึ่ง แล้วก็ ไอ สอง ไอ สอง จะเป็น เก้า บวก เก้า ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม ก็จะเป็น แปด บวก แปด ไอ สาม อันนี้คือสมการที่สองก็ได้แล้วค่ะ ต่อมาก็จะเริ่มลูปที่สามนะคะ ลูปที่สามก็จะเริ่มจากตรงนี้มาอย่างนี้นะคะ ก็ ไอ สอง ลบกับ ไอ สาม คูณกับ ก็จะเป็น เก้า แล้วก็พอมาอย่างนี้ แล้วมันสวนทางกันก็เหมือนกับสมการที่สองก็คือลบค่ะ ลบกับ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง บวก ไอ สาม คูณหนึ่ง แล้วก็เหมือนกันค่ะ ลบ ไอ สาม คูณแปด หาค่าเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจาก ไอ หนึ่ง ก่อนก็คือ อันนี้ เป็นลบ เขียนเป็นลบ ไอ หนึ่ง นะคะ บวก กับ ไอ สอง ก็ เป็น สิบ ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม ก็จะเป็น สิบ ลบสิบแปด ลบ สิบแปด ไอ สาม อันนี้ก็จะได้ลูปที่สามมาแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะหาแบบเมทริกซ์นะคะ ก็คืออันนี้ เราก็จะเอาลูปที่หนึ่ง ลูปที่สอง ลูปที่สาม มาเขียน อันนี้จะเป็นลูปที่หนึ่ง ลูปที่สอง แล้วก็สาม ก็จะเรียงกันไปอย่างนี้เลย นี่นะคะ แปด ลบหก หนึ่ง มาจากนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม แล้วเราก็จะมาหาแบบ determinant ก็คือตรงนี้ ก็เอาอันนี้นะคะ ลงมาใส่ แล้วการหาแบบ determinant ก็จะใช้สองอันหน้าเรามาใส่อันนี้ แล้วก็คูณไขว้นะคะ ทะแยงลงแบบนี้ แล้วก็ทะแยงขึ้น ก็จะหาค่าแต่ละตัวก่อนค่ะ ตรงนี้จะได้เป็น แปดคูณเก้าคูณลบสิบแปด จะเท่ากับ ลบหนึ่งสองเก้าหก ใช่ไหม บวกกับ ลบหกคูณแปดคูณลบหนึ่งเท่ากับสี่สิบแปด แล้วก็หนึ่งคูณลบห้าคูณสิบ จะเท่ากับลบห้าสิบ แล้วก็หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ค่าข้างบนจะเป็น อันนี้นะคะ ลบหนึ่งคูณลบเก้าคูณหนึ่ง ลบเก้า แล้วก็สิบคูณแปดคูณแปด เป็นหกร้อยสี่สิบ แล้วก็ลบสิบแปด ลบคูณลบห้า แล้วก็คูณลบหก เป็นลบห้าร้อยสี่สิบ จะเท่ากับ เก้าสิบเอ็ด แล้วก็มาเขียนตรงนี้ ก็คือจะเอาล่างลบบนนะคะ จะได้ หนึ่ง ลบหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ลบกับ เก้าสิบเอ็ด จะเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ต่อไปก็จะหาค่าของ ไอ หนึ่ง อันนี้ ไอ หนึ่ง ก็จะคือเราจะใช้อันนี้นะคะ แถวนี้มาเขียนในช่องนี้ช่องแรก แล้วก็ตัวที่เหลือ สองแถวที่เหลือก็จะใช้อันเดิมค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ สองอันนี้ก็จะเอาจากตรงนี้ แล้วก็คูณทะแยงลงทะแยงขึ้นเหมือนเดิม ก็จะได้อันนี้สิบคูณเก้าคูณลบสิบแปดจะเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็ลบหกคูณแปดคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์คูณสิบเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ลบหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แล้วก็ทะแยงขึ้นจะได้ศูนย์ สิบคูณแปดคูณสิบเท่ากับแปดร้อย แล้วก็ลบสิบแปดคูณศูนย์คูณลบหกเท่ากับศูนย์ แล้วก็อันนี้ล่างลบบนเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ต้องหารด้วย หารด้วยตัวนี้ ค่าที่เราหาได้นะคะ หารลบหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่สอง อันนี้ก็คือคำตอบของค่า ไอ หนึ่ง ต่อมาหา ไอ สอง ก็คือเราจะจะเขียนยังไงก็คือ เวลาเราหาค่า ไอ ไหนก็ใส่ผลลัพธ์ของตรงนี้นะคะ ใน ไอ นั้น ก็อย่างอันนี้เป็น ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เราหา ไอ สอง เราก็จะใช้ใส่ผลลัพธ์ตรงนี้ลงในแถวนี้นะคะ ก็เขียนไปก่อน แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นตัว ไอ หนึ่ง กับ ไอ สาม ส่วน ไอ สอง เราจะตรงอันเดิมเราก็จะหายไป แต่ว่าใช้อันนี้มาแทนค่ะ ก็เขียนเหมือนเดิมเอาสองแถวหน้า มาเขียนข้างหลัง แล้วเราก็จะคูณทะแยงลงทะแยงขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ลบหนึ่งคูณศูนย์คูณลบหนึ่งจะเท่ากับศูนย์ แล้วก็เหมือนกันศูนย์คูณแปดคูณแปดเท่ากับศูนย์ แล้วก็ลบสิบแปดคูณลบห้าคูณสิบเท่ากับเก้าร้อยข้างล่างจะเป็นศูนย์ลบสิบแปดลบแปดสิบบวกศูนย์แล้วก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ล่างลบบน จะเป็นลบแปดสิบลบเก้าร้อยหาร หาเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หก เป็นคำตอบของ ไอ สอง เราก็จะมาหาค่า ไอ สาม ต่อนะคะ เราก็จะแทนตัวนี้ลงไปในช่องของ ไอ สาม แล้วก็สองช่องนี้ก็จะเป็นเขียนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คูณทแยงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้แปดคูณเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์เขียนผิดสีเนี่ยผิดสี โอเค เอาใหม่ ก็ลบหนึ่งคูณเก้าคูณสิบเท่ากับลบเก้าสิบ แล้วก็สิบคูณศูนย์คูณแปดเป็นศูนย์กับศูนย์คูณลบห้าคูณลบหกเป็นศูนย์เท่ากับลบเก้าสิบ แล้วก็คูณข้างล่างแปดคูณเก้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์หกคูณศูนย์คูณลบหนึ่งลบศูนย์สิบคูณลบห้าคูณสิบจะเท่ากับลบห้าร้อยแล้วก็ล่างลบบนเหมือนเดิมค่ะ เป็นลบห้าร้อยลบกับลบเก้าสิบหารด้วยตัวเดิมเหมือนเดิมค่ะ จะได้ ศูนย์จุดสองเก้าห้า เราก็จะได้หมดแล้วนะคะ ทั้งสามค่า ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม ก็สรุปนะคะ ดังนั้น ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม จะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่สอง แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์หก แล้วก็ I สามเท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้าห้า ก็เสร็จแล้วนะคะ